หมอปลายเตือนแรงเสียงกระซิบจากท่านยม ภัยครั้งใหญ่ที่ทุกคนต้องระวัง หมอปลายคือใคร ทำไมเสียงกระซิบจากท่านยมถึงน่าเชื่อถือ ในยุคที่ความไม่แน่นอนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันผู้คนจำนวนไม่น้อยหันมาให้ความสนใจกับการทำนายดวงชะตาและการเตือนภัย จากผู้มีสัมผัสพิเศษหนึ่งในบุคคล ที่ได้รับความน่าเชื่อถือสูงสุด ในยุคนี้คือ หมอปลายพรายกระซิบ หรือที่หลายคนรู้จักกันในนาม หมอปลายนวรชาพินิจโภคากร หมอปลายไม่ได้เป็นเพียงนักพยากรณ์ธรรมดาแต่เธอมีความสามารถพิเศษ ในการเชื่อมต่อกับดวงจิตที่เรียกว่า ท่านยม หรือ ยมบาล ผ่านการสื่อสารลับด้วยเสียงกระซิบบ่อยครั้งคำเตือนจากหมอปลายแม่นยำจนสร้างความตื่นตัวให้กับผู้คนทั้งประเทศหมอปลาย เชื่อว่าท่านยมมีหน้าที่จดบันทึกชะตากรรมของมนุษย์ และเมื่อเหตุการณ์ร้ายแรงกำลังจะเกิดขึ้น ท่านยมจะส่งสัญญาณเตือนล่วงหน้า เพื่อให้มนุษย์มีโอกาสแก้ไข หรือเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่หลีกเลี่ยง ไม่ได้สรุปคำเตือนครั้งล่าสุดจากท่านยม หมอปลายได้เปิดเผยเสียงกระซิบล่าสุดจากท่านยมที่ฟังแล้ว ต้องขนลุก เพราะเต็มไปด้วยสัญญาณอันตรายที่อาจส่งผลกระทบในวงกว้างได้แก่ ภัยจากน้ำ น้ำท่วมใหญ่น้ำป่าไหลหลากสร้างความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินภัยจากไฟ ไฟไหม้ครั้งใหญ่ในหลายพื้นที่รวมถึงเหตุการณ์รุนแรงจากไฟฟ้าหรืออุบัติเหตุไฟไหม้โรงงาน สถานที่สำคัญ โรคระบาดสายพันธุ์ใหม่ มีแนวโน้มเกิดโรคติดต่อรุนแรงที่ยังไม่เคยปรากฏในปัจจุบัน การสูญเสียบุคคลสำคัญ ทั้งในวงการบันเทิงการเมือง และเศรษฐกิจวิกฤตเศรษฐกิจ มีสัญญาณการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงในระดับประเทศ และภูมิภาคช่วงเวลาหน้ากลางวันคือตั้งแต่ปลายปี 2568 ไปจนถึงกลางปี 2569 ซึ่งหมอปลายย้ำว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ที่คนไทยต้องมีสติที่สุดในรอบหลายสิบปีเจาะลึกคำทำนาย ระวังภัยรอบด้านหนึ่งภัยน้ำ พลังทำลายจากธรรมชาติเสียงกระซิบจากท่านยมเตือนว่า น้ำจะโหมกระหน่ำราวกับจะชะล้างความผิดพลาดขององค์มนุษย์ นั่นหมายถึงภัยน้ำท่วมที่ไม่ธรรมดามีแนวโน้มรุนแรงกว่าทุกปีที่ผ่านมา เสี่ยงหนักในพื้นที่ลุ่มต่ำ กรุงเทพ ปริมณฑลภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือบางส่วนน้ำป่าดินถล่ม เหตุการณ์นี้จะเกิดซ้ำในหลายจังหวัดภาคเหนือ และภาคตะวันตกการเตือนล่วงหน้า หมอปลายแนะนำให้จับตาฝนที่ตกหนักผิดปกติ และแม่น้ำสายใหญ่ที่ระดับน้ำเพิ่มขึ้นเร็วผิดปกติ ข้อควรปฏิบัติ เตรียมเสบียงน้ำดื่มเครื่องมือสื่อสาร และอุปกรณ์จำเป็นอย่างน้อย 7 วัน 2 ภัยไฟ การทำลายล้างที่ไม่คาดฝัน เสียงกระซิบเตือนว่าไฟจะมาก่อนน้ำในบางพื้นที่ ซึ่งหมายถึงไฟไหม้ครั้งใหญ่ หรืออุบัติเหตุจากระบบไฟฟ้าโรงงานอุตสาหกรรม เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้หรือระเบิดย่านชุมชนเก่า บ้านเรือนที่มีสายไฟเก่า และสภาพแวดล้อมแห้งแล้งมีโอกาสเกิดเพลิงไหม้ลุกลามมาภาคเหนือ และภาคอีสาน ช่วงแล้งต้นปีเสี่ยงไฟป่าเพิ่มขึ้นหลายเท่าข้อควรปฏิบัติ ตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านให้เรียบร้อยหมั่น ทำแนวกันไฟในพื้นที่เสี่ยง และเรียนรู้การดับไฟขั้นต้น 3 โรคระบาดสายพันธุ์ใหม่